ผมถามพี่น้องว่าใครคือคนแรก ในการเรียกร้องมนุษย์สู่อัลลอฮ์พี่น้องครับ ในยุคของเรา หลังจากบรรดานบีได้เสียชีวิตไปแล้วใครคือคนแรกของอุมมะนี้คือใคร ปฏิเสธไม่ได้นั่นคือรอซูล นั่นคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุคคลที่อัลลอฮ์เลือก บุคคลที่อัลลอฮ์ตะอาลาแต่งตั้ง จงเรียกร้องมนุษย์สู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือโจทย์พี่น้องครับ ถามพี่น้องว่า ทำไมนบีจึงมีความคิด ในการจะอยากค้นหาสัจธรรม เพราะเบื่อกับสังคมที่เลวร้าย เบื่อกับสังคมที่ไม่มีเป้าหมาย จนอัลลอฮ์ให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เริ่มทำงานอิสลามเรียกร้องมนุษย์สู่อัลลอฮ์ตะอาลาเลยอันดับแรก นี่คือโจทย์แรก วันที่นบีขึ้นภูเขาซอฟะ